สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมา ตัดแดงสุริยานะครับผมแล้วก็ผมก็จะมา นี่ครับเป็นแดงสุริยาทรงกระโดงนะทุกคนนี่เห็นเปล่า ไม่มีกิ่งข้างเลยต้นนี้นี่ข้างบนมีลูกหนึ่ง ต้นนี้มันป่วยอยู่ครับผมมันป่วย ป่วยมาก ป่วยมากครับผม ป่วยแบบสุดๆเลยตอนนี้ผมก็จะ ก็เลยเนี่ยป่วยป่วยแบบไหนครับทุกคนดู นี่ดูอาการป่วยของเขา ตอนแรกเป็นท็อปครับผมรักษาด้วยการทาปูนปาดกิ่งเหมือนทำเหมือนทุเรียนเลย ก็ลองทำเหมือนทุเรียนดูปาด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 แล้วก็เอาปาดเอาเปลือกตรงนี้ออกออกแล้วก็ทาปูน ก็นึกว่ามันจะนั่นมันจะตุยมันก็ไม่ตุย มันก็ กลับมาได้แต่ว่ามันก็อาการไม่ดีแต่อันนี้มันติดรูปผมหรือมันเรื่องของเรื่องเรามันนี่ครับมันมีกิ่งมันนี่อยู่เนี่ยมันบางๆอยู่กันเราไม่เห็นตอนที่ว่ามันติดลูกเราเลยไว้ลูก มาไว้ตอนโตแล้วเราก็เลยปล่อยเลยตามเลยก็ จะมาแชร์วันนี้มาแชร์เรื่องแดงสุริยาครับแดงนุนแดงสุริยาจะมีสอง กิ่งสายพันธุ์นะครับ ความจริงนะผมจะบอกความจริงนะแดงสุริยาเนี่ยเป็นพันธุ์ที่ดกนะถ้ากิ่งพันธุ์แรกๆถ้ากิ่งพันธุ์ที่เขา ทำมาแบบดีๆอ่ะ คราวนี้ปัญหาก็คือว่าพอขนุนแดงสุริยาเป็นที่โด่งดังแล้ว กิ่งพันธุ์ที่เขามาทาบหรือกิ่งพันธุ์ที่เขาเสียบเนี่ยเราไม่รู้ว่า ดีหรือไม่ดีกันแน่นะฮะดีหรือไม่ดีกันแน่ ถูกไหมครับเราไม่รู้ พอหลังก็จะบ่นกันเยอะว่าไม่ดก แต่บางคนก็สองปีก็ออกออกดก สามปีสี่ปียิ่งดกยิ่งอายุมากๆนะลูกจะออกเต็มต้นเลย ต้นของผมนะครับต้นที่ว่าอายุตอนที่ที่เอากิ่งพันธุ์มากิ่งแรกๆกิ่งราคาแรงมากช่วงนั้นกิ่งสามสี่ร้อยครับช่วงแรกๆแล้วแล้วดกมากออกลูกทีเต็มต้นเลยอายุก็ เยอะแล้วนะครับแต่วันนี้เรามาคุยเรื่องแดงสุริยาเรื่องว่า ขนุนแดงสุริยามีกี่ แบบ ใช่ไหมใช่ครับแดงสุริยาจะมีหนามทู่กับหนามแหลม พันธุ์นี้เขาเรียกหนามทู่ นี่ หนามทู่ กับหนามแหลมหนามทู่เนี่ยสามารถจะเป็นพวกสังขาว สังขาว เปลือกขาวเนื้อแดง แล้วก็จะมีอีกอีกอีกกิ่งกิ่งพันธุ์หนึ่ง คือเปลือกแดงสังแดงนะครับมีอยู่สองลักษณะสายพันธุ์นั่นคือแดงสุริยาทั้งหมดแต่ว่า มันมันเป็นประเภทไหนเราก็ไม่เข้าใจเพราะมันคือแดงสุริยาแน่ๆแต่ว่ามันจะเป็นเปลือกเปลือกขาวกับ เปลือกแดงมันอยู่ที่การดูแลของเราหรืออยู่ที่กิ่งพันธุ์ที่มาตั้งแต่ทาบเราไม่รู้นะครับอันนี้ก็เป็นแดง เปลือก เขาเรียกสังขาวนี่ครับ เรามาให้ดูเนื้อกัน นี่ เนื้อสังจะขาว นี่นะฮะ เราก็จะมาตัดครับคนก็มาเรียกว่าแชร์นะครับแชร์ว่า ขนุนแดงสุริยา มีทั้ง สังขาวสังแดงเปลือกขาวเปลือกแดงนะครับถ้าเปลือกแดงหนามจะแหลมหนามจะเล็กๆแหลมๆนั่นนะเปลือกจะแดงแดงแบบสุดๆเลยมันจะแดงมากกว่าไอ้สังขาวไอ้ไอ้สังขาวนี่มันก็แดงแต่มันจะเอาบางทีก็อาจจะแดงส้มๆนะเหมือนที่ทุกคนบอกก็มาแชร์กันก็มาที่มันตัดนะตัดก็ ลูกนี้ประมาณห้าร้อยบาทนะทุกคนแล้วก็จะมีกิ่งพันธุ์แดงสุริยาแท้ใต้คลิปนี้นะสนับสนุนผมนะครับก็ลองไปซื้อดูคนทุกคนก็ถามผมมาเยอะว่ามีไหมผมก็นำร้านค้ามาไว้ใต้คลิปนี้ก็สนับสนุนกันได้ครับวันนี้ตัดแดงสุริยาลูกนี้ห้าร้อยบาททุกคน นี่ครับ นี่ฮะพอได้ตังค์ครับผมนี่ โอเคนะครับก็มาแชร์ครับนะนี่คือหนามทู่นะหนามทู่เป็นลักษณะแบบนี้ทู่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 แล้วสีสันก็ แดงครับ นี่นะเห็นปะ ตอนนี้ เนี่ย แดงส้มๆเนี่ยเอาแล้ว คือสีเนี้ยกินกรอบๆนะอร่อยมาก ก็มาแชร์ประมาณนี้ครับ แดงสุริยามีสองสายพันธุ์มีสายพันธุ์หนามแหลมกับหนามทู่และสังขาวและสังแดงเปลือกแดงนะครับทุกคนไปแล้วครับ